ยังอยู่ในบทที่ 2 อยู่นะครับกฎของความเป็นเจ้าของนะครับหน่วยที่1นะครับลิขสิทธิ์นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือว่า Copyright อยู่คราวนี้เรามาดูอะไรกันต่อครับเรามาดูในเรื่องของสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าสัญญาให้ใช้สิทธิ์นะครับมันคือสัญญาที่ทำขึ้นมาแล้วก็มีคู่สัญญา2ฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งก็คือผู้อนุญาตนะครับก็คือคู่สัญญาฝ่ายที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ให้สิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยแก่คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ได้รับอนุญาตโดยสิทธิ์ที่ให้ใช้ดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะเป็นสิทธิ์ใดๆนะครับในการใช้งานหรือข้อมูลใดๆก็ตามจะมีมูลค่าหรือไม่มีมูลค่าทางการค้าก็ได้นะครับเช่นสิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายการค้าสิทธิ์ในการใช้ข้อมูลทางการค้านะครับสูตรและกระบวนการผลิตสิทธิบัตรงานอันมีลิขสิทธิ์หรือความลับทางการค้านะโดยคู่สัญญาเนี่ยนะครับสามารถที่จะตกลงนะครับตกลงเงื่อนไขและข้อจำกัดในการใช้สิทธิ์ต่างๆได้นะครับเช่นลักษณะการให้สิทธิ์เขตพื้นที่การให้สิทธิ์ระยะเวลาในการให้สิทธิ์การควบคุมคุณภาพการถ่ายทอดองค์ความรู้ค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นค่าตอบแทนในการให้ใช้สิทธิ์และค่าสิทธิ์นะครับการสงวนสิทธิ์ของผู้อนุญาตรวมถึงการเก็บรักษาความลับแล้วก็การห้ามค้าแข่งได้ด้วยนะครับพูดง่ายก็คือตกลงกันนะครับสองฝ่ายฝ่ายผู้อนุญาตกับผู้ได้รับอนุญาตว่าจะให้สิทธิ์อะไรได้แค่ไหนบ้างนะครับ การนำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ไปใช้เนี่ยนะครับ คู่สัญญาเนี่ยนะครับสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เนี่ยมันเป็นสัญญาที่ก่อให้เกิดสิทธิ์แก่ผู้ได้รับอนุญาตในการใช้สิทธิ์ตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของสัญญาเพราะฉะนั้นคู่สัญญาเนี่ยจะต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าขอบเขตของสิทธิ์ที่ให้ใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง รวมแล้วก็ไม่รวมอะไร เพื่อให้คู่สัญญาอีกฝ่ายที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับได้ทราบว่าตนเนี่ยจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างและสามารถใช้ได้เพียงใดโดยที่คู่สัญญาเนี่ยควรจะต้องตกลงถึงการใช้สิทธิ์ด้วยว่าสามารถดำเนินการกับสิทธิ์นั้นเนี่ยได้อย่างไรบ้างเช่นผู้ได้รับอนุญาตสามารถจำหน่ายทำซ้ำเผยแพร่หรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งเท่านั้นหรือว่าจะใช้อย่างไรก็ได้อันนี้จะเป็นคำที่เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับแล้วการนำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ไปใช้เนี่ยนะครับมีประเด็นอะไรที่ต้องพิจารณาบ้างนะครับคู่สัญญาเนี่ยนะครับควรจะต้องตกลงกันให้ชัดเจนครับว่าลักษณะของการให้สิทธิ์เนี่ยเป็นการให้ในลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งเราก็อาจจะมองกว้างๆได้ประมาณนี้นะครับหนึ่งก็คือการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับหรือว่า exclusive licensing นะครับผู้ได้รับอนุญาตเนี่ยจะมีสิทธิ์ให้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับแต่เพียงผู้เดียวในอาณาเขตที่กำหนดนะครับโดยที่ผู้กำหนดเนี่ยนะครับผู้อนุญาตหรือเจ้าของสิทธิ์เนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ดังกล่าวภายในอาณาเขตนั้นๆพูดง่ายๆก็คือคนที่อนุญาตเนี่ยอนุญาตไปแล้วปุ๊บนะครับไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับก็คือผู้ได้รับอนุญาตเนี่ยมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับคนที่อนุญาตไปแล้วก็หมดสิทธิ์เลยไม่สามารถไปทำอะไรได้นะครับ แบบที่2นะครับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์โดยไม่จำกัดจำนวนผู้ได้รับอนุญาตนะครับหรือว่า non exclusive licensing นะครับผู้ได้รับอนุญาตเนี่ยจะมีสิทธิ์เนี่ยใช้สิทธิ์ดังกล่าวแต่ผู้อนุญาตหรือเจ้าของสิทธิ์ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะให้ผู้อื่นนะครับหรือตนเองเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวในอาณาเขตเดียวกันได้อีกด้วยหมายความว่าอนุญาตไปแล้วก็ไม่ได้บอกว่าอนุญาตให้แค่คนนี้คนเดียวแต่อนุญาตให้คนอื่นได้หรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้สิทธิ์นั้นได้นะครับ แบบที่3การอนุญาตให้ใช้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวแต่ไม่จำกัดเจ้าของสิทธิ์นะครับหรือว่า sole licensing นะครับ ผู้ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียว ในอาณาเขตที่กำหนดนะครับ โดยผู้อนุญาตหรือเจ้าของสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ยังคงมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ในอาณาเขตนั้นแต่ไม่สามารถให้คนอื่นได้ นะพูดง่ายๆก็คือให้สิทธิ์เขาไปแล้วให้เขาใช้สิทธิ์นั้นในพื้นที่ที่กำหนดนะครับในอาณาเขตที่กำหนดแล้วตัวเจ้าของสิทธิ์ที่เป็นคนเพิ่งจะให้เขาไปเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ดังกล่าวนั้นได้เช่นกันแต่ให้คนอื่นไม่ได้อีกแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ในสัญญาอนุญาตเนี่ยนะครับในสัญญาอนุญาตได้ใช้สิทธิ์เนี่ยคู่สัญญาเนี่ยมันควรจะต้องมีการตกลงเรื่องของขอบเขตนะขอบเขตในการใช้สิทธิ์ต่างๆขอบเขตมีอะไรบ้างนะครับขอบเขตที่ควรจะพิจารณามีหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของอาณาเขตในการใช้สิทธิ์นะครับโดยคู่สัญญาเนี่ยสามารถตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายที่ได้รับอนุญาตเนี่ยมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ดังกล่าวเพียงเฉพาะเขตพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งก็ได้เช่นเฉพาะบางจังหวัดบางประเทศทวีปใดทวีปหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะให้สิทธิ์ผู้รับอนุญาตใช้โดยไม่จำกัดอาณาเขตก็ได้อันนี้เราพูดถึงพื้นที่นะครับว่า สิทธิ์ที่ได้เนี่ยนะครับสิทธิ์ที่ให้ไปเนี่ยใช้ได้แค่ไหนนะครับใช้ในพื้นที่ไหนได้บ้างและใช้ได้กว้างไกลแค่ไหนนะฮะหรืออาจจะไม่มีจำกัดเลยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ระยะเวลาในการให้ใช้สิทธิ์นะครับระยะเวลาในการให้ใช้สิทธิ์คู่สัญญาเนี่ยนะครับ สามารถตกลงให้คู่สัญญาฝ่ายที่ได้รับอนุญาตเนี่ยมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ดังกล่าวเพียงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนะครับที่กำหนดตกลงกันไว้ก็ได้นะครับหรือว่ากำหนดเงื่อนไขหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งให้เป็นเหตุในการสิ้นสุดในการใช้สิทธิ์ก็ได้หรือว่าจะให้ผู้รับอนุญาตใช้สิทธิ์เนี่ยโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาเลยก็ได้นะครับในข้อนี้เราพูดถึงเรื่องของเวลานะครับว่าเราอาจจะกำหนดแค่ช่วงเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งนะตกลงกันนะครับหรือกำหนดเงื่อนไขที่จะทำให้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนะครับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาปุ๊บถือว่าสิทธิ์ที่ให้ไปนี่คือจบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออาจจะไม่กำหนดลิมิตเลยก็ได้ให้ใช้สิทธิ์นั้นไปเลยโดยไม่กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันที่3ครับการอนุญาตช่วงสิทธิ์ให้บุคคลอื่นคู่สัญญาเนี่ยสามารถตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายเนี่ยที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับมีสิทธิ์นำสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยไปให้สิทธิ์ช่วงต่อแก่บุคคลอื่นอีกทอดได้หรือไม่อย่างไร นะโดยอาจจะห้ามเด็ดขาดเลยก็ได้นะครับทำได้แต่ต้องได้รับความยินยอมของผู้อนุญาตล่วงหน้าก่อนนะหรือทำไปเลยไม่ต้องขอใครแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับการให้ช่วงสิทธิ์ก็หมายความว่าเราเนี่ยให้สิทธิ์เขาไปแล้วนะครับแล้วสิทธิ์ที่ได้ให้ไปแล้วเนี่ยคนนี้เขาสามารถที่จะเอาสิทธิ์นี้ไปส่งต่อให้ใครได้อีกหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถที่จะห้ามเด็ดขาดเลยไม่ให้นะครับหรือว่าให้ก็ได้นะครับแต่ต้องคุยกันก่อนมาตกลงกันก่อนนะครับแล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คืออนุญาตให้เองนะครับไปตัดสินใจเอาเองจะให้ใครก็ให้ไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับการนำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ไปใช้นะครับการให้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเราพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนค่าตอบแทนจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ในกรณีที่มีค่าตอบแทนนะครับโดยทั่วไปเนี่ยในสัญญาการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เนี่ยมักจะมีค่าตอบแทน2ส่วนนะครับซึ่งผู้ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับต้องชำระให้แก่ผู้ที่อนุญาตให้เรามานะครับผู้อนุญาตเนี่ยอาจจะเลือกค่าตอบแทนเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเอาทั้ง2อย่างเลยก็ได้นะครับค่าอนุญาต <coughs> ค่าตอบแทนมีอะไรบ้างนะครับ 1. ค่าตอบแทนการให้ใช้สิทธิ์นะครับหรือว่า licensing fee นะครับแบบนี้จะให้ครั้งเดียวนะครับเป็นค่าตอบแทนที่ให้ครั้งเดียวให้ก่อนการให้ใช้สิทธิ์นะครับตามจำนวนเงินที่ผู้อนุญาตกำหนดอย่างที่2ก็คือค่าสิทธิ์นะครับหรือว่า royalty fee นะครับ royalty fee เนี่ยนะครับเป็นการให้ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับเช่นให้เป็นรายเดือนให้เป็นรายปีนะครับโดยอาจจะตกลงกันนะครับว่าอาจจะเป็นจำนวนเงินที่ตายตัวแน่นอนหรือว่าอิงตามอัตราส่วนนะครับเป็นอัตราส่วนที่อิงตามรายได้หรือว่ายอดขายก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเงื่อนไขอื่นๆนี่ก็ได้ก็ต้องหารูปแบบตกลงกันนะครับรูปแบบของ royalty fee เนี่ยเราอาจจะได้เห็นอยู่บ่อยๆในเคสที่เป็นพวกแบรนด์ที่เป็นแฟรนไชส์เนาะนะครับก็ให้สิทธิ์เข้าไปไปเปิดร้านที่มีชื่อแบรนด์ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตกลงกันว่าคุณจะต้องจ่ายค่า royalty เนี่ยนะครับต่อเดือนต่อปีเป็นจำนวนเท่าไหร่ว่าไปรายได้เยอะขึ้นก็ต้องจ่ายแพงขึ้นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตกลงกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับการทำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับควรจะลงนามในสัญญาซึ่งคู่สัญญาเนี่ยอาจจะทำสัญญาขึ้นมานะครับเหมือนกันนะครับแต่ทำเป็น2ฉบับแยกกันนะคือเป็นอันเดียวกันนี่แหละนะครับแต่มี2ชิ้นนะครับพูดง่ายแล้วก็ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับถือไว้นะครับคนที่อนุญาตก็ถืออันนึงผู้ได้รับอนุญาตก็ถืออันนึงเป็นคู่เทียบเอาไว้ดูกันนะครับไว้อ้างอิงว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเป็นหลักฐานว่าตอนนั้นเนี่ยเคยตกลงกันไว้แบบนี้เคยมีการ ตกลงกันไว้ว่าจะให้แค่นี้แค่นี้ถ้าเกิดสมมุติวันหนึ่งมันมีปัญหาการฟ้องร้องอะไรขึ้นมาก็จะได้เอาตรงนี้มาใช้ในการอ้างอิงได้นะครับลองมาดูรูปแบบตัวอย่างสัญญาอนุญาตได้ใช้งานสิทธิ์นะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ของ กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับเขาได้จัดทำ template ของสัญญาอนุญาตให้ใช้งานลิขสิทธิ์เผื่อไว้ให้แล้วนะครับเราสามารถไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยเอามาประยุกต์ใช้ในงานของเราได้เลยถ้าเกิดเรามีการที่จะต้องตกลงงานเรื่องลิขสิทธิ์อะไรกับใครนะฮะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะเช่นจ้างศิลปินเป็นเฉพาะคราวจ้างเข้าสังกัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการใช้ลิขสิทธิ์วรรณกรรมนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเขาพยายามที่จะดูเคสที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำเป็นเคสที่เกิดขึ้นเยอะๆแล้วก็เอามาสร้างเป็นตัวอย่างขึ้นมานะครับเราก็สามารถไปดาวน์โหลดชิ้นงานเหล่านี้ มาดัดแปลงใช้เป็นสัญญาอนุญาตของเราเองได้เลยนะครับ โอเคครับก็คงสิ้นสุดกับเนื้อหาในคลิปนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ